สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวลัคนาราศีกุมนะคะ วันนี้เราจะมาดูดวงความรักของชาวราศีกุม เดือนมิถุนายน EP แรกนะคะ EP ที่ 1 เรามาย้อนอดีตกันนิดนึงค่ะ ชาวราศีกุมคะ ความรักของคุณเคยพังทลาย เคยผิดหวังมาก่อน จากบางคนเคยเป็นครอบครัวกันมานะคะ เคยมีความผิดหวัง แล้วคุณก็รู้สึกว่าความรักของคุณมันไม่มั่นคง แล้วมันทำให้คุณ เหมือนกับชิลๆปล่อยวางในเรื่องความรักได้บ้างแล้ว เพราะว่าคุณรู้สึกว่าความรักของคุณที่ผ่านมานั้น ถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้ดี แต่คุณก็ เห็นความเสี่ยงตรงนั้นตั้งแต่แรกแล้วอะค่ะ มันเลยทำให้คุณรู้สึก ไม่ได้จริงจังอะไรกับมันมาก คุณมีความหวัง คุณมีความคิด ที่จะ เดินไปเคียงคู่กับเขานะคะ แต่มันเป็นความรู้สึกของคุณที่มันยังเลือนลางอยู่ มันยังไม่ชัดเจน มันยังไม่ส่องสว่าง มัน The Star ถึงแม้ว่ามันจะมีแสงสว่างของดวงดาวอยู่ก็จริง แต่มันยังเป็นแสงเล็กๆอยู่อะค่ะ ยังเป็นความหวังเล็กๆอยู่ อดีตที่ผ่านมามันอาจจะเป็นเรื่อง2คน3คนเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกันทำให้คุณเจ็บปวด เป็นรักสามเศร้าเราสามคน ที่ เจ็บแทงหัวใจก็ได้นะคะ คุณอาจจะเป็นคนชนะ คุณอาจจะเป็นรักครั้งนี้คุณอาจจะรู้สึกว่า มันทำให้คุณน่ะ เสียอกเสียใจ กับเรื่อง รักครั้งนั้นนะคะ ถึงแม้ว่าตัวคุณเองอ่ะ อยากจะให้รักของคุณเป็นไปดังที่คุณต้องการ คุณคาดหวังกับเขาหรือไม่ก็ตัวเขาว่าเคยคอย support คุณอยู่ตลอดเวลาก็ได้ค่ะ เห็นผู้ชายคนนี้ไหมคะ เขา เอาผู้หญิงคนนี้ขี่หลังแล้วก็มีความสุขด้วยกัน แล้วก็มีเหรียญห้อยมาด้วย มันเป็นความสุขที่คุณสองคน มีกันและกันแล้วก็ดูแลกันและกัน อาจจะเป็นว่าตัวเขามา support เรื่องการเงินของคุณหรือคุณน่ะ support เรื่องการเงินกับเขาก็ได้นะคะ ปัจจุบันคุณก็ยังมีหวังอยากจะมีเขาอยู่ในหัวใจ แต่บางทีอะความรักความคาดหวังที่คุณปรารถนาคืออยากจะมีคู่ อยากจะมีการแต่งงาน อยากจะมี การจับมือกันไปสองคน แต่ว่ามันยัง ไม่ชัดเจนสักเท่าไหร่นะคะ เพราะว่ามันเหมือนเป็นรักที่คุณอะ คาดหวังไว้ หรืออาจจะเป็นเขาก็ได้ค่ะ ตัวคุณอาจจะยัง ไม่มั่นใจ ตัวเขาสักเท่าไหร่ก็ได้นะคะ แต่คุณนะก็รู้สึกว่าในเมื่อรักครั้งนี้ขอให้เป็นคนนี้ เหมือนกับได้เปิดใจกับเขาไว้แล้วคุณเป็นคนมีเสน่ห์ค่ะคุณกุมคะ คุณมีคนมีเสน่ห์แล้วก็ชอบ มีความรู้สึกที่เต็มเปี่ยมแล้วก็เปิดเผยจริงใจกับเขาคุณก็ยังมีเขาอยู่ในใจไม่ว่าจะไปทางยังไงทางไหนคุณเห็นชายหญิงคนนี้ไหมคะผู้ชายคนนี้เขาวาดรูปผู้หญิงคนนี้คือเขาก็ยังมี คุณอยู่ในใจคุณก็มีเขาอยู่ในใจอะค่ะ6เหรียญ มันเป็นความรู้สึกที่ดีเป็นความรู้สึกที่ ชื่นมื่น กันมานะคะ ไม่ว่าคุณกับเขาจะไปไหนจะเจออะไรกันมาคุณกับเขาก็จะมาเจอกันตรงนี้ค่ะจะมาคิดถึงกันอยู่ตลอดเวลาคิดถึง ก็มาหากันอยู่ตรงนี้ไม่ว่าคุณจะไปเจอเรื่องราวอะไรร้ายๆคุณก็อยากมีเขาคุณเป็นสถานีรักของเขาอยู่เสมอ เขาสามารถกลับมาหาคุณได้เสมอคุณก็สามารถกลับไปหาเขาได้เหมือนกันค่ะ แต่ในไพ่ใบนี้จะบอกว่าจะเป็นตัวคุณนะคะที่รอเขาอยู่ตรงนี้ยังคิดที่อยากจะให้เขากลับมาอยู่ในความสัมพันธ์ แต่คุณก็ได้ตัดสินใจแล้วนะคะคุณตัดสินใจที่จะยอมเสี่ยงจะยอมแลกเห็นไหมคะหนึ่งดาบหนึ่งดาบคือการตัดสินใจที่เด็ดเดี่ยวแม้ว่าการตัดสินใจครั้งนี้คุณจะเจ็บปวดก็ตามนะคะคุณก็ได้ตัดสินใจไปแล้วเห็นไหมคะดาบตัวนี้มันเปื้อนเลือดไว้ อนาคตไม่ว่า อะไรจะเกิดขึ้นเขาอาจจะเป็นคนไกลก็ได้ค่ะที่จะกลับมาเจอกับคุณอีกนะคะ คุณสองคนก็จะกลับมาเจอกันอีกเห็นไหมคะอัศวินเหรียญ ชายคนนี้ไปต่อไม่ได้เลยเพราะว่าม้าตัวนี้มันหยุด ดื่มน้ำอาจจะเป็นเพราะว่าคุณสองคนอาจจะห่างไกลกันก็ได้ค่ะมันอาจจะ ตัวไกลเลยทำให้ใจห่างก็ได้นะคะ แต่ยังไงแล้วคุณสองคนก็เป็น The World ค่ะ The World ก็คือกงล้อแห่งโชคชะตาไม่ ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นคุณก็จะกลับมาเจอกันเหมือนกับชิงช้าสวรรค์ตรงนี้นะคะไม่ว่า จะกี่ครั้งกี่หน กงล้อแห่งโชคชะตาก็กลับมาให้คุณได้เจอกันอีกมันขาดกันไม่ได้เพราะว่ามันคงไม่มีใครที่จะเหมาะสมกับคุณเท่าเขาแล้วอะค่ะ เห็นไหมคะมันมีการอยากจะแต่งงานอยากจะเป็นคู่ครองอยากจะเป็น ครอบครัวอาจจะมีการแต่งงานหรือคุณอาจจะเจอคนรักของคุณก็ได้ค่ะอาจจะมีข่าวดี ได้เข้าพิธีแต่งงานหรือบางคู่ก็ มีแพลนที่จะแต่งงานกันก็ได้นะคะสำหรับคนที่ห่างๆกันไปก็ อาจจะเป็นด้วยระยะทางหรือการทำงานของเขาก็ได้ค่ะถึงแม้ว่าเรื่องบางเรื่องมันจะมีสิ่งที่วุ่นวายอยู่ในใจก็ตามนะคะแต่มันก็ยัง ไม่ชัดเจนแต่ตัวคุณอะ ก็รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องคนสองสามคนที่ทำให้คุณรู้สึก บางครั้งอาจจะ รู้สึกว่า ไม่ว่าอาจจะเกิดอะไรขึ้นน่ะไม่ว่าเขาจะเป็นยังไง มันก็มีความสุขค่ะคุณก็อยากมีความสุข มีความสุขที่ เลือกไม่ได้เป็นความสุขความหวัง ที่ คุณสองคนได้กลับมาเจอกันในแบบที่มัน อาจจะ มี ภาระหน้าที่อะไรบางอย่างก็ได้นะคะ แล้วตรงนี้ก็จะบอกว่า ความรู้สึกของคุณคุณก็คิดถึงเขามากๆเลยค่ะ เขาก็คิดถึงคุณเช่นกันเห็นไหมคะชายคนนี้เป่าขลุ่ยเอาแมว ล้อมรอบแล้วก็มีผู้หญิงอยู่ด้านบนยกธงขาวคุณอาจจะเคยทะเลาะเบาะแว้งกันห่างกันไปคุณก็จะได้ รับข่าวของเขาเขาจะส่งสัญญาณเข้ามาบอกว่า เขากลับมาหาคุณตรงนี้นะคะเดี๋ยวเรามาดูไพ่ขยายกันค่ะ ไพ่ขยาย มันมีความวุ่นวายอาจจะเป็นเรื่องหน้าที่การงานของเขาก็ได้คนรอบข้างของเขาก็ได้นะคะมันทำให้ เพราะว่าคิดไม่ตกมันมีเรื่องวุ่นวายอะค่ะ มันเลือกไม่ได้แต่มันก็ยังอยากจะมีคู่อยากจะมีการพบเจอยังกลับมาพบเจอกันอีกนะคะไม่ว่าจะทะเลาะเบาะแว้งกันหนักสักแค่ไหนมีเรื่องมือที่สองที่สามมากแค่ไหนก็ตามบางครั้งเรื่องของมือที่สามอาจจะไม่ใช่เรื่องชู้สาวก็ได้นะคะอาจจะเป็นเรื่องของพ่อแม่พี่น้องญาติพี่น้องของเขาที่เขาจะต้องรับผิดชอบหรือภาระหน้าที่อะไรบางอย่างอาจจะทำให้เขาเรื่องรับผิดชอบหรือเขาเป็นคนที่มีเรื่อง ตัวคุณก็ได้ค่ะ มีหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบกับครอบครัวกับญาติพี่น้องคุณก็ได้นะคะทำให้คุณกับเขาต่างกัน เห็นไหมคะไพ่สรุปก็คือ หน้าที่การงานอำนาจก็คือตัวคุณอาจจะเป็นคนที่มีหน้าที่การงานที่ดีเป็นเจ้าคนนายคนหรือเป็นคนที่ เขาเรียกว่าเป็นคนมีเสน่ห์แล้วก็ มีหน้าที่การงานที่ดีก็ได้นะคะคุณจะต้องดูแลอะไรบางอย่างอย่างที่คุณแบบไม่เต็มใจคุณเห็นชายคนนี้ไหมคะ เขาอุ้มผู้หญิงคนนี้แต่หน้าเขาไม่ สดชื่นเลย อาจจะเป็นภาระหน้าที่ที่คุณจะต้องดูแลโดยที่ไม่เต็มใจ แต่คุณก็แบ่งรับแบ่งสู้ หรืออาจจะเป็นเขาก็ได้ค่ะที่เขามีหน้าที่การงานที่ดี เป็นหัวหน้าคนเป็นเจ้านายคุณก็ได้นะคะ เขามีภาระหน้าที่ที่ต้องทำ โดยที่เขาไม่สามารถขัดขืนได้ เดี๋ยวเรามาดูไพ่ขยายของคู่ของชาวกุมกันดีกว่าค่ะว่า ตัวของชาวคู่ของชาวกุมนี่จะเป็นยังไงกันบ้างนะคะ Ace of Pentacles Three of Cups Ten of Swords King of Pentacles The Devil Four of Cups Two of Pentacles Five of Pentacles Four of Swords Ace of Wands Nine of Pentacles The Star The Strength The Fool ตัวของคู่รักของชาวกุมเนี่ยอาจจะเป็นไปได้ว่าตัวเขากำลัง มีทางเลือก มีทางเลือก อะไรใหม่ๆ หรือได้เริ่มต้นอะไรบางอย่างอาจจะเริ่มต้นกับความรู้สึกก็ได้นะคะ อาจจะเป็นความรู้สึกของเขาที่อยากจะเติมเต็มความเป็นครอบครัว แล้วก็เขาเหมือนแบกรับภาระอะไรบางอย่าง อยู่คิดหนักคิดมากอยู่ก็ได้ค่ะ หรือไม่ตัวเขาอาจจะห่างไกลกับคุณนะคะ King of Pentacles เขาคงจะเหมือนกับ ออกไปสร้างเนื้อสร้างตัวทำให้เขาห่างจากคุณไปก็ได้ค่ะ มันไม่ชัดเจนมันคลุมเครือไหมคะ Devil อาจจะมีพันธสัญญาคือมีคำสัญญาอะไรกับคุณไว้ที่ เขายังจะรับปากคุณแล้วยังทำไม่ได้ เขายังจะออกไปทำอย่างเงี้ยค่ะ หรือไม่คุณอาจจะเคยตกลงกันไว้ว่าอยากมีบ้านมีรถตัวเขาก็อาจจะห่างจากคุณไปเพื่อไปทำภาระหน้าที่ที่เขาเคยสัญญากับคุณไว้ ว่าจะดูแลคุณเป็นอย่างดีอะค่ะ แล้วเขารู้สึกว่าเขาจะเดินไปข้างหน้าอยู่ตลอด Four of Cups เห็นไหมคะ ผู้ชายคนนี้มองถ้วยที่อยู่ข้างหน้า อย่างอาลัยอาวรณ์ทั้งๆที่มีถ้วยอีก3ใบอยู่ด้านข้างเขาเขาไม่สนใจ เขาก็เดินหน้าต่อไป เขากำลัง balance อารมณ์ความรู้สึกของเขา เขาอาจจะอยากจะสร้างครอบครัวจริงๆก็ได้ เห็นไหมคะ 5เหรียญก็เหมือนกับ เขายังคิดว่าอยากจะมาเติมเต็มความรักของเขาด้วย การมีฐานะที่มั่นคงกว่าเดิมก็ได้ค่ะ ตัวเขาก็อยากจะ อยู่กันเป็นครอบครัวกับคุณนะคะ อัศวินดาบเขาก็ต่อสู้ ฝ่าฟันเรื่องราวร้ายๆมาอาจจะเป็นคำพูดของคุณก็ได้ค่ะที่ทำให้เขาเจ็บปวดทำให้เขาต้องรู้สึกว่าต้องกระตือรือร้นอาจจะเป็นการกดดันจาก ครอบครัวของคุณครอบครัวของเขาหรือเขาอาจจะถูกกดดันจากคำพูดของคุณก็ได้นะคะที่ อยากจะมีอะไรสักอย่างเพื่อที่จะพิสูจน์ได้ว่าเขารักคุณขนาดไหนค่ะ เห็นไหมคะผู้ชายคนนี้ก็ กำลัง ผลิตเหรียญอยู่เหมือนกับเขาอะค่ะกำลังหาเงินหาทองสร้างเนื้อสร้างตัวเพื่อที่จะมาเป็นครอบครัวถึงแม้ว่ามันจะเป็นความหวังเล็กๆน้อยๆเป็นเดอะสตาร์นะคะ มันก็เหมือนใจดีสู้เสือมากเลยค่ะเขารู้ว่าเรื่องนี้ที่เขาทำมันจะยาก ลำบากแค่ไหนแต่เขาก็สู้เขาก็พร้อมที่จะต่อสู้เพื่อที่จะ ฝ่าฟันมันไปให้ได้แล้วก็เดอะฟูลมันเป็นความ ที่ไม่ชัดเจนไม่แน่นอนแต่มันก็ทำให้เขารู้สึก เหมือนกับว่า ไม่สามารถที่จะ เนรมิตอะไรให้เป็นไปได้ดั่งใจได้แต่เขาก็มีความพยายามสุดๆค่ะ การคิดมากการ คิดแล้วทำทำแล้วคิดของเขาอะค่ะเอาละค่ะสรุปก็คือคู่ของชาวกุมเนี่ยเขากำลัง อยากจะสร้างเนื้อสร้างตัวสร้างฐานะสร้างครอบครัวเพื่อที่จะดูแลคุณเหมือนกับที่คุณ ได้ดูแลเขาก็ได้นะคะหรือไม่ก็อาจจะเป็นตัวเขาชอบทำงานเป็นคนทำงานหนักจนไม่มีเวลา มาพบเจอกับคุณก็ได้ค่ะ แล้วก็หรือไม่ฐานะของคุณอาจจะดีกว่าเขาเขาอยากจะทำอะไรให้เท่าเทียมกับคุณหาเงินหาทองหาอะไรก็ตามที่เอามาแล้วทำให้คุณรู้สึกว่าตัวเขาก็ไม่ได้น้อยหน้ากับคนอื่นนักสักเท่าไหร่นะคะเอาละค่ะชาวราศีกุมคะ ไม่ว่าคู่ของคุณจะเป็นอย่างไรนะคะถ้าเขาเป็นคู่ของคุณ โชคชะตาเขาก็จะดึงดูดคู่ของคุณเข้ามาค่ะแต่ถ้าเขาไม่ใช่นะคะ มันก็จะผลักกันออกไปอะไรที่เป็นคู่ของคุณเขาอะไรที่เป็นของคุณเมื่อมันเป็นของคุณแล้ว มันก็ยังจะเป็นของคุณอยู่วันยังค่ำไม่ว่าคุณจะผลักไสไปยังไงนะคะเอาละค่ะชาวราศีกุมภ์คะขอให้คุณโชคดีในเดือนมิถุนายนนี้ละกันค่ะสวัสดีค่ะ